ครับ นอกจากเขาจะมีพิธีบวงสรวง แล้วก็พิธีบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงเขามีการจัดกิจกรรมประกวดไก่พื้นเมืองไทย ประเภทสวยงาม ปีนี้มีคนที่เอาไก่เทาทองคำหางขาว หรือเรียกว่าไก่ชนพระเจ้าตากสินมาเข้าประกวดด้วยนะฮะนี่นะ
เอาครับแล้วเล่นจริงๆ
ไก่เทาทองคำหางขาว ลักษณะประจำพันธุ์ของไก่ชนเทาทองคำนี้นะครับหรือว่าไก่ชนพระเจ้าตากสินมหาราช
พระองค์ พระองค์ทิ้งไปเลยแล้ว
ลำตัวจะมีสีเทาอ่อนเหมือนสีขี้เถ้า เหมือนสีขี้เถ้าไม้สุมไฟ สีสร้อยจะเป็นสีเหลืองเหมือนทองคำ
ตามตำรา
นี่เห็นไหมตัวเทาๆเห็นไหมเนี่ย
ครบหมดเนี่ยตัวมันจะนวลอย่างนี้
แล้วก็สร้อยก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนทองคำก็เลยเรียกว่าไก่เทาทองคำ
สีมันจะเหลือง เนี่ยมันจะเป็นเหลืองทองเขาเรียกกระเทา
ก็ถือว่าเป็นไก่เทาที่มีศักดิ์ศรีแล้วก็สกุลเหนือกว่าไก่เทาประเภทอื่นๆแล้วก็ศักดิ์ศรีกับสกุลเทียบเท่ากับไก่เหลืองหางขาว ในวงการไก่ชน
เอี่ยม
จึงเรียกชื่อไก่เทาทองพระเจ้าตากสินมหาราชว่าไก่เทาทองหางขาว
อืม
นี่นะเหลืองหางขาวนั้นเราเคยได้ยินมาบ่อยใช่ไหมเหลืองหางขาวแต่อันนี้เป็นเทาทองหางขาว บางคนอาจจะเรียกว่าไก่เทาทองคำ นี่นะฮะบางคนก็เรียกไก่เทาฤาษีโอ้เรียกหลายๆชื่อให้มันมีคำว่าเทาอย่างนั้นแหละฮะ ตัวผู้ก็จะมีน้ำหนักประมาณ3กิโลขึ้นไปตัวเมียก็ประมาณ2กิโลขึ้นไป นี่นะฮะ เจ้าของซุ้มงิ้วงามผู้เพาะพันธุ์ไก่สี่กษัตริย์นี่นะฮะคุณสำเริงเล่าให้ฟังนะครับว่าที่บ้านปากพิง เคยเป็นอดีตสนามรบครั้งสำคัญจนได้รับการกล่าวขานว่าบ้านปากพิงดินแดนยุทธศาสตร์ประวัติศาสตร์ นี่นะเราลองฟังจากคุณสำเริงดูนะครับ
นั้นพระเจ้าตากเนี่ยเคย มาช่วย พญาจักรีพญาสุศรีที่ถูกกระแสกุนกี้มารบ ตอนนั้นนะท่านมาตั้งทัพหลวงที่บ้านปากพิงตะวันออกฝั่งแม่น้ำฝั่งขนุนนะ ตั้งอยู่ได้ประมาณ48วัน49วันก็ถอยทัพไปอยู่ที่ พิจิตรเพราะงั้นการที่ท่านมาอยู่ตรงนี้ ตั้ง49วันเนี่ยท่านก็ คนแถวนี้ก็ เชื่อว่าท่านไม่ได้ กินไก่เทาเพราะไก่เทาจะเหลือในหมู่บ้านมากเพราะงั้นเราก็เลยจัดการส่งเสริมให้เขาเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็จัดประกวดการประกวดนี่มันจะทำให้รู้ว่าไก่ไหนสวยงามแล้วก็ควรอนุรักษ์เป็นสายพันธุ์ มาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ทำมาประมาณ12 ปี 13 ปีแล้วเราก็ได้ไก่ที่สวยงามไก่เทา ทองหางขาวเนี่ย ก็ ถ้าเรารู้จักไก่เหลืองหางขาวคือไก่พระนเรศวรคล้ายๆกันขนสร้อยจะต้องเป็นสีเหลืองทอง หางขาวเนี่ย ขนสร้อยปีกก็เหลือง ปากตาแข้งเนี่ยจะมีสีขาวอมเหลืองนะ ต่างกันกับไก่เหลืองหางขาวตรงที่ว่า ขนตัวเนี่ยจะเป็นสีเทา ถ้าไก่ชนนเรศวรจะขนเป็นสีดำ
นี่นะฮะ โอ้โหนี่คุณพี่ท่านนี้เล่าประวัติได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ยังมีประธานชมรมอนุรักษ์ไก่ชนพระนเรศวรมหาราชเขายังเล่าให้ฟังเลยว่า ถ้าไก่เทาทองคำเนี่ยคนโบราณเขานิยมเลี้ยงไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านนะฮะ นี่นะฮะใครเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนมีเลี้ยงไว้ในครอบครองประจำครอบครัว ก็จะส่งเสริมฐานะทางบ้านนะฮะมีความเป็นสิริมงคลส่งเสริมให้ลูกหลานในบ้านร่ำเรียนเขียนอ่านสำเร็จการศึกษาได้อย่างดีเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตมีความรู้ความสามารถเขาเชื่อแบบนั้น
ครับ
นี่ฮะ ไก่เทาทองคำ
ท่านผู้ชมฮะ ก็ภารกิจสำคัญของทางกระทรวงมหาดไทยอย่างหนึ่งในช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับก็คือการ